ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสรุปนะครับนิยายปี 2 เล่มที่ 4 นะครับของ Youkoso ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ บทที่ 6 เช้าวันสุดท้ายของการสอบไอโนโคจินะครับตื่นมาที่ E3 โดยมีคะแนนรวมเนี่ย119 คะแนน โดยคะแนนในตอนนี้เรียกว่ายังไม่พ้นวิกฤตนะการโดนไล่ออกเพราะนักเรียนส่วนใหญ่ได้รวมกลุ่มกันแล้วทำให้สามารถรวบรวมคะแนนได้เยอะเป็นเท่าตัวอลิสวอลมาหานะโดยบอกว่าอิจิโนเซะได้หายไปจากสถานที่ตั้งแคมป์แถมคะแนนของกลุ่มเนี่ยยังหายไปด้วย 1 คะแนน ซึ่งดูจาก GPS แล้วอิจิโนเซะน่าจะกำลังมุ่งหน้าไปหาไอโนโคจิอยู่ ซึ่งนะครับไอโนโคจิก็งงว่ามาทำไม แต่เนื่องจากไอโนโคจิในตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงวิกฤต เขาจึงเดินทางไปยังเป้าหมายแทนที่จะมาห่วงอิจิโนเซะโดยเป้าหมายแรกนั้นคือ H3 ส่วนเป้าหมายถัดมานะคือ I2 ซึ่งเรียกได้ว่าแปลกมากเพราะห่างจากจุดเริ่มต้นไปไกลทีเดียว ในระหว่างการเดินทางไปยังเป้าหมายนั้นไอโนโคจิไม่พบเด็กนักเรียนคนอื่นเลย ซึ่งทำให้ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่ นอกจากนี้นะครับการสอบตามส่วนต่างๆบนเกาะเนี่ยยังจัดรวมอยู่ที่บริเวณทางใต้เป็นหลัก ซึ่งห่างจากตำแหน่งของเขามาก เมื่อไอโนโคจิกำลังเดินไปยัง I2 ในที่สุดนะครับอิจิโนเซะก็ไล่ตามมาทัน โดยเสื้อผ้าของเธอนั้นเปื้อนไปหมด อิจิโนเซะรีบเข้ามาหาไอโนโคจิด้วยขาที่อ่อนแรง เธอทรุดตัวลง โดยมีไอโนโคจิประคองเอาไว้ อิจิโนเซะนะครับบอกว่าสกิชิโร่เนี่ยข่มขู่เธอไม่ให้เอาเรื่องการไล่ไอโนโคจิออกมาบอก ตลอดเวลาที่การสอบดำเนินผ่านไปเธอรู้สึกกังวลใจมาก แต่เธอนะครับไม่อาจทอดทิ้งไอโนโคจิได้ โดยสกิชิโร่คิดจะเรียกไอโนโคจิไปยัง I2 เพื่อจัดการเขาที่นั่น ไอโนโคจิสงสัยว่าทำไมอิจิโนเซะถึงต้องยอมมาตัวเองมาเสี่ยงเพื่อบอกเรื่องนี้กับเขาด้วย อิจิโนเซะบอกว่าเพราะฉันชอบไอโนโคจินะสิ อิจิโนเซะนะครับสารภาพรักกับไอโนโคจิพร้อมทั้งดึงเสื้อเขาไว้แน่น แสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการพูด ไอโนโคจิกล่าวขอบคุณและตัดสินใจที่จะไม่บอกว่าเขามีแฟนแล้ว และให้เหตุผลไปว่าเขาไม่สามารถตอบรับความรู้สึกของอิจิโนเซะในตอนนี้ได้ ยิ่งในขณะนี้นะครับเป็นการสอบอยู่ อิจิโนเซะเข้าใจและยอมกลับไปที่ตำแหน่งของตัวเอง ส่วนไอโนโคจิก็ได้มุ่งหน้าไปยัง I2 ตามเดิม เมื่อมีอิจิโนเซะนะครับมาเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้แล้ว ทางเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการมุ่งไปยัง I2 ก็ไม่มีอีกแล้ว เพราะสกิชิโร่จะรู้แน่นะครับว่าอิจิโนเซะเนี่ยเอาเรื่องนี้มาบอกกับเขา แต่แล้วนะครับเมื่อกำลังจะไปถึง I2 ไอโนโคจิก็พบกับประธานนักเรียนนางุโมะที่มาดักรออยู่แล้วนั่นเอง เขาบ่นนะครับอิจฉาเรื่องที่ไอโนโคจิแอบมาพบกับอิจิโนเซะเงียบๆ นางุโมะบอกว่าเขาไม่สนใจเรื่องโคจิแล้ว แต่อยากท้าทายไอโนโคจิมากกว่า เพราะว่าเขาสงสัยในความสามารถของไอโนโคจิมาตลอด แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าไอโนโคจิเนี่ยควรดีใจที่ได้รับสิทธิ์ถูกบทขยี้โดยเขา แต่ไอโนโคจินะครับไม่สนใจนะครับไม่เล่นด้วยนั่นเอง นางุโมะพยายามเดินตามตอแยนะ แล้วเขารู้ว่าอันดับของไอโนโคจิวนเวียนอยู่แถวๆ11ถึง20 ไอโนโคจิไม่ธรรมดาอย่างที่คิดเลย เรื่องค่าหวย 20 ล้านนั้นเขาได้มาจากรักษาการแทนซึกิชิโร่นั่นเอง เขาอยากจะสำแดงความเหนือกว่าให้ไอโนโคจิกลายเป็นไอขี้แพ้เต็มแก่แล้ว เรื่องอิจิโนเซะก็ทีนึงแล้วยังไม่ได้เคลียร์เลย ไอโนโคจินะรำคาญนะ เห็นว่าปล่อยมันไปเนี่ยก็คงไม่จบง่ายๆ จึงหันไปผลักเลย นางุโมะล้มก้นจ้ำเบ้าลงกับพื้น ตอนแรกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อรู้ตัวอีกทีนะครับ ตัวเองก็โมโหซะแล้ว แกกล้าผลักฉันเหรอ แต่พอเห็นใบหน้าและจิตสังหารของไอโนโคจิ เขาก็พลอยรู้สึกกลัวขึ้นมา แต่ในฐานะรุ่นพี่นะครับและประธานนักเรียนเนี่ยเขาต้องรักษาฟอร์มมาไว้ก่อน เขาข่มความกลัวและลุกขึ้นยืนอีกครั้ง จู่ๆมีเสียงจาก Walking Talk นะครับขอคำแนะนำว่าจะจัดการโคจิยังไง ไอโนโคจิถามว่าไม่รับเหรอ นางุโมะนะครับไม่สนใจและปิดทิ้งไปเลยนางุโมะบอกว่าในฐานะที่ดำรงตำแหน่งประธานนักเรียนเนี่ยเป็นปีสุดท้าย อย่างหนึ่งที่เขาจะลงมือทำก่อนเรียนจบ ก็คือจะเล่นงานไอโนโคจินั่นเอง ไอโนโคจินะครับหมั่นไส้พุ่งเข้าไปต่อยอกนางุโมะจนสลบ จากนั้นไอโนโคจิก็นำผลงานนะครับไปพิงไว้ที่ต้นไม้ และคงคิดว่าใช้เวลาสักพักกว่าจะฟื้น หรือมีคนมาพบ ตัดมาที่โฮริกิตะที่กำลังมุ่งหน้าไปยัง I2 ทั้งที่เป้าหมายของเธอไม่ได้อยู่ทางนั้นสักนิด เหตุผลที่เธอมุ่งหน้าไปยัง I2 ก็เพราะว่าตื่นเช้ามาในเต็นท์นะครับพบว่ามีกระดาษและมีข้อความเขียนว่า KA ก็คือไอโนโคจิ ตอนเที่ยง I2 ถูกไล่ออก แต่แล้วนะครับในระหว่างทางก็เจออิบุกินะครับเข้ามาหาเรื่องและถามว่าได้คะแนนเท่าไหร่แล้ว เพราะอยากเอาชนะโฮริกิตะให้ได้นั่นเอง ซึ่งในขณะที่โฮริกิตะนะครับถูกตอแยจนทนไม่ไหว และกำลังจะนำแท็บเล็ตออกมาให้ดูนั้น อิจิกะก็ปรากฏตัวออกมา โฮริกิตะที่พยายามไล่อิบุกิและพยายามมุ่งหน้าไปยัง I2 ต่อเพื่อช่วยไอโนโคจิ แต่อิจิกะนะครับก็เข้ามาขวางไว้ อิจิกะบอกว่ารุ่นพี่เขาไม่ได้ขอให้เธอมาช่วย รุ่นพี่น่ะไม่เห็นว่าเธอมีความสามารถพอก็เลยไม่ได้มาปรึกษาเธอไงล่ะ โฮริกิตะนะครับบอกว่าถึงเป็นแบบนั้นเธอก็จะไป เธอจะช่วยไอโนโคจิให้ได้ เพราะเขาเป็นเพื่อนคนสำคัญของเธอ นั่นทำให้อิจิกะนะครับโกรธมากและบอกว่าถ้าอยากผ่านไปให้ได้ก็ต้องเอาชนะเธอให้ได้เสียก่อน แต่ด้วยความเทพนะครับของอิจิกะนั้นทำให้โฮริกิตะไม่มีทางสู้เลยสักนิด ขณะที่กำลังจะโดนซัดง่านะครับอิบุกินะครับที่ไม่ได้ไปไหน แต่แอบดูอยู่นะครับก็มาขวางหมัดไว้โฮริกิตะนะครับบอกว่านี่เป็นเรื่องภายในห้องของเธออิบุกิเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่อิบุกิไม่ฟังถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับเจ้าหมอนั้นใช่ไหมงั้นเธอเนี่ยเกี่ยวแล้ว สุดท้ายนะครับโฮริกิตะจึงขอให้เข้าตี้นะครับโฮริกิตะบอกว่าถ้าอิบุกิไม่กล้าพอที่จะรวมกลุ่มกับเธอเนี่ยก็ขอให้ล้มเลิกความคิดที่จะมาข้องแวะเกี่ยวกับเรื่องนี้ซะ สุดท้ายนะครับอิบุกิจึงยอมเข้าร่วมกลุ่มสอบของโฮริกิตะ ซึ่งอิจิกะก็รอให้ทั้งคู่เนี่ยตกลงคุยกันเสร็จ แล้วต่อสู้กันแบบ2รุม1แต่แค่ไม่กี่วินะครับทั้งคู่ก็ลงไปกองกับพื้นอย่างไว ก็คืออิจิกะเทพเกินไปนั่นเอง โฮริกิตะนะครับคุยกับอิบุกิว่าหากไม่ร่วมมือกันอย่างจริงจังแล้วก็คงไม่มีทางเอาชนะอิจิกะได้อย่างแน่นอนโฮริกิตะจึงขอให้อิบุกินะครับช่วยทำตามแผนอย่างที่เธอคิด ซึ่งอิบุกิก็ตอบตกลง บอกว่าแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ จากนั้นทั้งสองคนก็เข้าไปรุมอิจิกะต่อ โดยแผนการก็คือพยายามหลอกล่อและหาจังหวะสวนอิจิกะตอนเหนื่อย ซึ่งหลังจากต่อสู้กันไปหลายนาทีนะครับ ในที่สุดเนี่ยอิจิกะก็เริ่มแสดงอาการหอบทำให้โฮริกิตะเนี่ยหาจังหวะได้ แต่ทั้งๆแบบนั้นนะอิจิกะก็สามารถตั้งรับการโจมตีของโฮริกิตะได้ แต่ก็พลาดนะครับถูกอิบุกิต่อยเข้าที่ท้องจนทรุดลงไป โฮริกิตะรีบฉวยโอกาสนี้นะครับกระโดดขึ้นคร่อม แต่มองดูใกล้ๆก็พบว่าอิจิกะเนี่ยมีบาดแผลช้ำรุนแรงนับไม่ถ้วน ซึ่งมันไม่ใช่บาดแผลของฝีมือของพวกเธอแน่นอน บาดแผลขนาดนี้นั้นนะครับแปลว่าอิจิกะนั้น ทั้งที่กำลังบาดเจ็บสาหัสจนแทบยืนไม่ไหวกลับสามารถต่อสู้กับโฮริกิตะและอิบุกิพร้อมกัน2คนได้ แต่นี่มันเรื่องอะไรกัน อิจิกะไปเจออะไรมาแน่ แต่ถึงโฮริกิตะจะถามออกไปนะครับอิจิกะก็ตอบว่าเธอตอบไม่ได้ทำให้โฮริกิตะเข้าใจได้ว่ายังมีคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่าอิจิกะรออยู่ แต่นั่นก็ไม่ทำให้โฮริกิตะเนี่ยเปลี่ยนใจนะที่จะมุ่งหน้าไปหาไอโนโคจิอยู่ดี อิจิกะสบโอกาสที่โฮริกิตะใช้ความคิดนะครับหลบหนีจากการถูกล็อกเอาไปได้ อิจิกะหันไปดูนาฬิกาและกล่าวออกมาว่าหมดเวลาแล้ว ทุกอย่างจบลงแล้วนะครับ อิจิกะบอกว่าตอนนี้ถ้าอยากไปหารุ่นพี่ไอโนโคจิก็ตามสบายเลย ด้านอิบุกิที่งงๆนะครับก็ตัดสินใจเดินตามโฮริกิตะไปยัง I2 ด้วยอีกคน โดยอิบุกินั้นครับบอกว่าหากไปเจอไอโนโคจิในสภาพโดนยำนะครับ เธอจะกระทืบซ้ำและหัวเราะเยาะใส่อีกด้วย ด้านไอโนโคจิซึ่งเข้าสู่ตำแหน่ง I2 แล้วแต่ดันไม่ได้คะแนนเพิ่ม จึงตัดสินใจเดินต่อไปยังจุดศูนย์กลางของ I2 ซึ่งที่นั่นนะครับเขาพบกับซึกิชิโร่กับอาจารย์ชิบะรออยู่ เขาอยากให้ไอโนโคจิขึ้นเรือไปกับเขาอย่างว่าง่าย แน่นอนว่าไอโนโคจิไม่ไปซึกิชิโร่ว่าไอโนโคจินั้นเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการยึดครองประเทศญี่ปุ่น และควบคุมโลกใบนี้นี่นา ซึ่งอิจิกะนะครับเป็นเด็กจากไวท์รูมที่ถูกเลือกมาให้พาตัวไอโนโคจิกลับไป แต่ดูเหมือนเธอนั้นมีความคิดที่จะทรยศไวท์รูมตั้งแต่แรกแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ดำเนินการลุมตืบไอโนโคจิ2รุม1ทำให้ไอโนโคจิไม่สามารถตอบโต้ได้และต้องจุกหนีไปรอบๆ ซึ่งนั่นนะครับทำให้รุ่นพี่คิริวอินที่ทำนาฬิกาเสีย และแอบดูอยู่ตลอดเวลาทนไม่ไหวทำให้นะครับคิริวอินต้องออกมาช่วยเหลือ โรงเรียนนั้นหมดงบประมาณเบิกนาฬิกาไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ แต่ถึงแม้ว่าจะกลายเป็นการต่อสู้แบบ1ต่อ1แต่การสู้กับซึกิชิโร่นั้นยังยากลำบากอยู่ดี แต่สุดท้ายนะครับด้วยความเป็นพระเอกไอโนโคจิก็สามารถเอาชนะซึกิชิโร่ไปได้ทว่าฝั่งรุ่นพี่คิริวอินนั้นพ่ายแพ้ให้กับอาจารย์ชิบะและถูกรวบตัวไว้ ขณะที่ซึกิชิโร่กำลังจะเบ่งพลังใช้ท่าไม้ตายนั่นเอง พวกอาจารย์ชาบาชิระนะครับกับอาจารย์มาชิมะ ได้พาทีมกู้ภัยนั่งเรือมาถึงจุดเกิดเหตุทำให้การต่อสู้นั้นต้องหยุดลง โดยทั้งหมดนั้นเป็นไปตามแผนของไอโนโคจิที่ร่วมมือกับอลิสและหลอกพวกอาจารย์นะครับว่ามีเด็กนักเรียนบาดเจ็บซึกิชิโร่ฝากข้อความไปให้อิจิกะ คนทรยศไม่มีที่ให้กลับไปหรอก อยากอยู่ที่นี่หรือที่ไหนก็เชิญไอโนโคจิถามซึกิชิโร่ว่าตั้งใจจะไล่เขาออกจริงๆหรอทำไมถึงได้ใช้วิธีอ้อมโลกไร้ประสิทธิภาพแบบนี้ ซึกิชิโร่นะครับว่าเขาแค่ทำตามคำสั่งนะครับและนั่งเรือกลับไป รุ่นพี่คิริวอินถามถึงรายละเอียดของเรื่องที่เกิดขึ้นไอโนโคจิตอบว่าแค่เป็นเรื่องในครอบครัวที่ค่อนข้างซับซ้อน หลังจากนั้นไอโนโคจิและรุ่นพี่นะครับเดินทางกลับไปสอบต่อ ระหว่างทางก็เจออิบุกิและโฮริกิตะที่ไล่ตามมา โฮริกิตะเข้ามาถามว่าเขาเป็นอะไรไหมไอโนโคจิถึงตอบกลับไปว่าเขาแค่มาชมวิวทะเลกับรุ่นพี่เฉยๆ รุ่นพี่แกก็เอออตามนะครับ โฮริกิตะนะครับบอกว่าเอาตามนั้นก็ได้ เพราะเธอเนี่ยยังไม่มีข้อมูลมากพอและจะขอกลับไปหาก่อนแล้วค่อยมาคุยด้วยใหม่ ไอโนโคจินะครับทักด้วยความสงสัยว่าทำไมโฮริกิตะกับอิบุกิเนี่ยถึงมาอยู่ด้วยกัน ทั้งคู่นะครับก็เริ่มกัดกันต่ออีกยก แต่ไอโนโคจินะครับก็โล่งใจที่ทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หลังจากเข้าสู่ช่วงท้ายหลังการสอบนะครับไอโนโคจิแอบเห็นริวเอ็นคุยกับอลิสจึงแอบฟังนะอลิสนั้นเหมือนจะให้สัญญานะครับบางอย่างกับริวเอ็นซึ่งหลังจากริวเอ็นไปแล้วไอโนโคจิก็เข้าไปถามอลิสซึ่งเธอก็ไม่บอกไอโนโคจิบอกว่าเขาจะคืนหนี้ครั้งนี้ให้อลิสแน่นอนอลิสบอกว่าจะรอก็แล้วกัน เพราะว่าพวกเรานั้นยังมีเวลาอยู่ในโรงเรียนนี้อีกตั้งปีครึ่ง เพราะงั้นเนี่ยต้องมีโอกาสที่ได้สู้กันอย่างสุดฝีมือแน่นอน จากนั้นนะครับก็ตัดไปที่อาหารมื้อค่ำซึ่งพวกนักเรียนทั้งหมดจะมารวมตัวกัน แล้วก็มีการประกาศผลสอบคะแนน โดยเริ่มจากการประกาศ 5 อันดับสุดท้ายก่อน ซึ่งผลคะแนนที่ประกาศออกมานั้นเป็นนักเรียนปี 3 ทั้งหมด ทั้ง 5 กลุ่มนั้นครับเป็นพวกที่ไปไล่ตัวโคเอนจิในหลายวันที่ผ่านมา ซึ่งทั้ง 5 กลุ่มนี้นะครับจะโดนไล่ออก แล้วก็อันดับที่3นะครับคือกลุ่มของนักเรียนปี 2 นะกลุ่มของอลิส261 คะแนน อันดับที่ 2 คือนักเรียนปี 3 กลุ่มของนางุโมะ325 คะแนน อันดับที่1นะครับนักเรียนปี 2 ที่ฉายเดี่ยวก็คือโคเอนจินะครับ327 คะแนนนั่นเอง เมื่อได้ฟังผลประกาศคะแนนนะครับพวกนักเรียนปี 3 ก็กรีดร้องกันยกใหญ่เพราะรับไม่ได้ในความพ่ายแพ้ และต้องมาโดนไล่ออกตอนใกล้จะเรียนจบอีก ซึ่งไอโนโคจิคิดว่าหากนางุโมะไม่มาวุ่นวายเรื่องของเขาแล้วก็ผลลัพธ์อาจไม่เป็นแบบนี้ก็ได้โฮริกิตะก็บ่นๆนะครับเพราะถึงแม้ได้คะแนนห้องมาเนี่ย300เพียวๆแต่ก็ต้องยอมปล่อยให้โคจิมีอิสระทำตามใจตัวเองเหมือนเดิม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับนิยายปี 2 เล่มที่ 4 นะครับของ Youkoso นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ